ณสวนผลไม้อันรื่นรม ริมลำธารที่คดเขียว มีนกขุนทองตัวหนึ่ง นามว่าเจ้าขุนทอง มันไม่ได้เป็นขุนทองธรรมดาธรรมดา เพราะขนของมันมีประกายเงางามดุจทองคำยามต้องแสงอาทิตย์ ยิ่งไปกว่านั้น เสียงร้องของมันช่างไพเราะจับใจ ผู้คนต่างเชื่อกันว่า หากใครได้ยินเสียงเพลงของเจ้าขุนทองในยามเช้าตรู่ วันนั้นจะเต็มไปด้วยโชคลาภและความสุข แต่เดิมเจ้าขุนทองอาศัยอยู่บนต้นมะม่วงอกร่องทองที่สูงใหญ่ที่สุดในสวน และไม่เคยบินไปไหนไกลจากถิ่นฐานแห่งนี้เลย ชาวสวนนามว่าลุงบุญ ชายชราผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ และอาศัยอยู่ในสวนมาหลายสิบปี มักจะพูดคุยกับเจ้าขุนทองราวกับเป็นเพื่อนสนิท ลุงบุญเชื่อว่าเจ้าขุนทองคือผู้ส่งสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาสวน และนำความอุดมสมบูรณ์มาให้ วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำสวนผลไม้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ต้นมะม่วงอกร่องทองที่เจ้าขุนทองเกาะอยู่ก็ล้มลง เสียงร้องของเจ้าขุนทองเงียบหายไป พร้อมกับเสียงลมและฝน ลุงบุญออกตามหาเจ้าขุนทองด้วยใจที่ร้อนรน เพราะนอกจากจะเป็นนกคู่สวนแล้ว ยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความหวังของลุงบุญอีกด้วย ลุงบุญเดินตามลำธารขึ้นไปเรื่อยๆ ท่ามกลางซากปรักหักพังของต้นไม้ ในที่สุดเขาก็เห็นเจ้าขุนทองเกาะอยู่บนกอไผ่ริมน้ำที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงร้องของมันไม่ได้สดใสเหมือนเดิม แต่ดูราวกับจะพยายามเรียกหาใครบางคน ลุงบุญค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ เจ้าขุนทองกระพือปีกเล็กน้อย และส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับจะบอกทิศทาง ลุงบุญมองตามสายตาของมันไป และพบว่าใต้กอไผ่นั้นมีตาน้ำผุดขึ้นมาใหม่ ใสสะอาดและไหลรินไม่ขาดสาย ลุงบุญรู้ทันทีว่านี่คือสัญญาณจากเจ้าขุนทอง ตาน้ำนี้จะช่วยฟื้นฟูสวนของเขาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้อีกครั้ง จากวันนั้นเจ้าขุนทองไม่ได้อาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่เพียงลำพังอีกต่อไป มันยังคงแวะเวียนมาที่ตาน้ำแห่งนั้นเสมอ และทุกครั้งที่ลุงบุญได้ยินเสียงร้องของเจ้าขุนทอง สวนของเขาก็จะเจริญงอกงาม ผู้คนต่างล่ำลือเรื่องราวของเจ้าขุนทอง สัญลักษณ์แห่งความหวัง โชคลาภและการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ที่คอยนำพาสิ่งดีๆ มาสู่ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์และศรัทธาเสมอมา